สวัสดีครับผมจะมาแนะนำ การส่งดินไปตรวจเพื่อหาธาตุอาหารในดิน นะครับ ในระบบของ กรมพัฒนาที่ดิน ครับผมก็เพิ่งรู้ว่า มันสามารถส่งไปตรวจ ได้นะครับนะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับทีแรกว่าจะซื้อชุดตรวจมาตรวจแต่มันราคาสูงเกินแล้วก็ผมก็ลอง search ดูใน Google พอดีมาพบ นะครับ การบริการของ กรมพัฒนาที่ดิน ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยว ก็เปิดหน้า Google ขึ้นมาครับแล้วก็พิมพ์กรมพัฒนาที่ดินครับแล้วก็ค้นหามันจะขึ้นหน้าหลักมาให้เรา นะครับแล้วก็ มาที่ บริการตรวจสอบดินเพื่อการเกษตรนะครับแล้วคลิกเข้าไปนะครับด้านในเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับ จะขึ้นหน้านี้มาให้ทีนี้นะครับสำหรับคน ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับแล้วก็กดลงทะเบียนใหม่นะครับ สำหรับผมลงทะเบียนไปแล้วผมก็จะเข้าระบบไปเลย ในหน้านี้นะครับผมได้ส่งตัวอย่างไป3นะครับ3ใบนะครับ ตอบรับมาแล้ว1ใบนะครับมันจะขึ้นมาว่า ใบรับตัวอย่างใหม่มี2นะครับ รอรับตัวอย่างอีก1นะครับก็คือรอเราส่ง ดินไปถึงหน่วยงานนะครับ ผมจะกดเข้าไปดู รายละเอียด ผม นะครับ บันทึกใบตัวอย่างวันที่ 21 พฤศจิกายน 65นะครับเป็น ดินนะครับ เมื่อเขาตอบรับมาแล้วนะครับ เขาก็จะส่งที่อยู่มาให้นะครับ ก็จะระบุไปด้วยว่า ส่งภายในวันที่เท่าไหร่นะครับ ในตัวนี้ผม ส่งภายในธันวา 65เมื่อ ได้ค่าผลวิเคราะห์ดินมาแล้วเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูการสร้าง ใบตัวอย่างเลยนะครับ มาที่ แท็บ ทางซ้ายมือนะครับ สร้างใบส่งตัวอย่างใหม่ คลิกเข้าไปเลย มันก็จะให้เรากรอกข้อมูลครับ ประเภทสมาชิก ขึ้นมาให้แล้วเกษตรกรประชาชนทั่วไป ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็มีแปลงทางเกษตรแล้วก็ใส่เข้าไปครับ1 ไร่ เข้าบันทึกนะครับ ต่อไปจะมีตัวอย่างเราจะส่งเป็น1ตัวอย่างนะครับ ประเภทตัวอย่าง เราก็ จะใส่เป็นดิน จะใส่เป็นน้ำนะครับเป็นปุ๋ยก็ได้นะครับ เลือกลักษณะตัวอย่างนะครับ เป็นดินถุงผมเลือกดินถุง การจัดการตัวอย่างนะครับ ก็เตรียมตัวอย่างไว้แล้วนะครับ แหล่งที่มาตัวอย่าง ผมจะเลือกเป็น เกษตรกร ใช้ประโยชน์ในด้าน จะเลือกเป็น เกษตรกรรม ครับ การรับผลวิเคราะห์นะครับเมื่อ เจ้าที่เขาได้ตรวจสอบเสร็จแล้วเราจะดูทางไหนนะครับผมเลือกเป็นเปิดดูในโปรแกรม ใน field ที่เป็นดอกจันสีแดงนะครับเขาบอกว่า กรุณากรอก ที่มีเครื่องหมายดอกจันสี ดอกจันให้ครบถ้วนด้วยนะขอบังคับให้กรอกข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึก มาที่หัวข้อที่3นะครับ หัวข้อวิเคราะห์นะครับเราก็คลิกเลือกเข้าไป ทีนี้ เขาจะให้เลือกห้องแลบนะครับ มันสามารถเลือกได้1รายการนะครับ ในที่นี้นะครับ มันจะมี คิวนะครับในแต่ละห้องแลบจะมีคิวนะครับผมจะเลือกเป็น แลบที่มีคิวที่เป็นสีเขียวนะครับ ตัวอย่างนะครับ ปทุมธานี นะ จะมี138คิวนะครับเป็นสีแดงนะคือคิวเยอะ สามารถวิเคราะห์ได้1 1 2 3 4 5 6 6ธาตุนะครับ6หน่วยนะครับ6หน่วย แต่ผมจะเลือกเป็นกรุงเทพนะครับ ห้องแลบกรุงเทพที่เป็นห้องแลบใหญ่นะครับ คิวสีเขียวนะครับคิวที่34สามารถวิเคราะห์ดินได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9หน่วยครับ9หน่วย ผมก็จะเลือก กรุงเทพ ก็จะขึ้นรายละเอียดให้ก็บันทึกแล้ว มันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับในแต่ละหน่วยเนี่ยแต่ตอนนี้ฟรีนะฟรี ต่อมาจะเป็นชื่อนะครับชื่อ นะครับการจัดส่งตัวอย่าง เพื่อวิเคราะห์ครับ ก็จะส่งทางไปรษณีย์ ทางไปรษณีย์ เบอร์โทรศัพท์เราจะใส่เบอร์โทรศัพท์ ต่อไปการขอรับตัวอย่างนะคือไม่รับนะไม่รับคืนครับคือดินที่เราส่งไปก็คือให้เขาเก็บไปเลยหรือทิ้งไปเลยครับ วันที่เก็บตัวอย่างก็จะเลือกเป็น 21 พฤศจิกายน 65 ปัญหาอุปสรรคถ้าเรามีก็ใส่เข้าไปนะครับ กดบันทึก ต่อไป พื้นที่เก็บตัวอย่างนะมันจะขึ้นเป็นบ้านเลขที่เราครับที่เราลงข้อมูลไว้นะครับ กับ ต่างๆนะ ชื่อและที่อยู่นะ ระบุในใบรายงานผลก็เป็นชื่อของเราแล้วก็ใส่เบอร์โทรให้เขานะครับ เสร็จแล้วบันทึก ต่อมานะครับ เลือก ข้อมูลรายละเอียดการเพาะปลูกนะก็คือ พืชที่เราต้องการผมก็เลือกเป็นทุเรียน อายุ ผมจะใส่1 ปีแล้วกัน ก็บันทึกนะครับ ต่อมาข้อ7ของข้อ7แล้วตัวอย่างผมจะใส่เป็นแปลง ที่ 1ชนิดพืชให้เลือกเป็นทุเรียนครับรายละเอียด ดินปลูก ทุเรียน ชั้นดินนะครับผมจะใส่เป็น1 ถึง 30 1 ถึง 30 เซนนะความลึก 30 เซน การเก็บตัวอย่างนะครับผมจะ เก็บ นะประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับแล้วก็ตากให้แห้งนะครับค่อยส่งไปนะครับ แล้วก็บันทึก ครับเมื่อก็บันทึกเสร็จมันจะให้ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ยืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในบันทึกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูนะครับใบส่งตัวอย่างที่เราบันทึกไปครับกดที่ แถบด้านซ้ายนะครับ ใบส่งตัวอย่าง เพิ่ม มันก็จะขึ้นนะครับข้อมูลมาให้เราส่งไปกี่ใบนะครับของผมมี1 2 3นะครับใบที่3นะครับ ส่งวันที่ 21 พฤศจิกายน 65ครับเขาก็ตอบรับมาแล้วครับ ส่วน แลบไหนนะครับที่เขายังไม่ตอบรับนะครับ เขาก็จะโทรมาหาเราครับโทรมาหาเราว่า ให้เราส่งไปที่อยู่ไหนนะครับ ส่งไปที่อยู่ไหน นะครับ ภายในวันที่เท่าไหร่นะครับ ก่อนที่ระบบมันจะลบข้อมูล อัตโนมัตินะครับ เจ้าที่เขาก็จะโทรมาหาเราโดยตรงเลยนะครับ ส่วน ใบวิเคราะห์ค่า เดี๋ยวเมื่อได้มาแล้วผมจะ นำมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่าแปลงทุเรียนของผมเนี่ย ต้องใช้ปุ๋ยสูตรอะไรต้องปรับปรุงยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ